ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะช่วงนี้นะคะเราก็จะมีแต่ข่าวส่วนใหญ่ก็เป็นคนละครึ่งกันนะคะ เพราะว่าในวันจันทร์นี้ค่ะ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะเขาก็จะเริ่มลงทะเบียนแล้วนะคะ วันนี้ Mommy Tee News นะคะก็นำวิธียืนยันสิทธิ์นำมาฝากหลายๆ คนถามมานะคะว่าการยืนยันสิทธิ์ต้องทำอย่างไรสำหรับคนละครึ่งเฟสสามนี้นะคะ วันนี้เรานำวิธีมาบอกแล้วง่ายๆค่ะ ในคลิปเดียวจบเลย เรามานับถอยหลังนะคะ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบสี่ คนละครึ่งเฟสสามนะคะ จะเปิดให้ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสอง รวมทั้งผู้ที่เคยรับสิทธิ์โครงการของรัฐ อาทิ ชิมช็อปใช้เราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่ง เราชนะ ม.สามสิบสาม เรารักกันนะคะ ยืนยันสิทธิ์เข้าโครงการคนละครึ่งเฟสสาม เพื่อรับสิทธิ์วงเงินค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการ วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน ไม่เกิน สามพัน บาทตลอดระยะเวลาโครงการนะคะ วิธียืนยันวิธียืนยันสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามนะคะสามารถทำได้ทั้งบนแอปเป๋าตังและบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม แบบง่ายๆเลย เรามาดูวิธีแรกกันนะคะ การยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามผ่านทางแอปเป๋าตังทำยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้เราดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเป๋าตังพร้อมผูก G Wallet นะคะ แต่หากว่าเรามีแอปอยู่แล้วนะคะ ก็ข้ามไปเลยไม่ต้องทำขั้นตอนนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนในการดาวน์โหลดก่อนนะคะ ซึ่งการดาวน์โหลดนะคะ เราก็ไปเปิดแอป Next Store นะคะ หรือ Google Play นะคะ ก็คือไปโหลดนะคะ ในที่ที่เขาให้ดาวน์โหลดแอปนั่นแหละ พิมพ์ค้นหาคำว่าเป๋าตังนะคะ เมื่อเจอแล้วก็ติดตั้งเลย เขาก็จะให้เราระบุเบอร์มือถือนะคะ เลขและยืนยัน โอ ที พี หก หลัก ที่ได้รับจาก เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์ที่กรอกในหน้าแรกนะคะ กดเลือกยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการและกดตกลงค่ะ แล้วก็ระบุพินเป็นตัวเลข หก หลักเป็นรหัสที่ต้องใช้ในการทำรายการทุกครั้งเลยนะคะ อันนี้ลืมไม่ได้นะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว อันนี้เรามาที่ข้อสองนี้เลยนะคะ ข้อที่สองคือนะคะ เมื่อเรามีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว เราเข้าไปที่แอปเป๋าตังค่ะ แล้วก็กดแถบโครงการคนละครึ่งนะคะ เพื่อลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบสี่ นะคะ เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา สาม ค่ะ รอรับการแจ้งเตือนยืนยันหลังลงทะเบียนในแอปเป๋าตังภายใน สาม วันนะคะ รอนะคะ สี่ ยืนยันตัวตนก่อนการใช้สิทธิ์โดยการริบชิปบัตรประชาชนที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทย หรือสาขาของธนาคารกรุงไทยนะคะ นั่นก็คือเป็นการเอาบัตรประชาชนตัวเองนะคะ เข้าไปยืนยันตัวตนก็คือเสียบที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทย คือตู้นี้นะคะจะเป็นตู้ที่สามารถยืนยันตัวตนได้เพียงตู้เดียว ตู้ธนาคารกรุงไทยที่ไม่ใช่สีเทาก็ยืนยันไม่ได้ ตู้นี้นะคะแค่เราเสียบบัตรเข้าไปนะคะคือตู้นี้นะคะมันจะมีปุ่มให้บอกว่ายืนยันตัวตนนะคะ เรากดยืนยันตัวตนก่อนแล้วเราค่อยเสียบบัตรเข้าไป มันก็จะเป็นการให้เรายืนยันตัวตนผ่านตู้นะคะ แต่หากใครที่เคยยืนยันตัวตนผ่านสาขาหรือตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ไม่ต้องไปทำขั้นตอนนี้สามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีนะคะ โดยเริ่มต้นใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม หกสิบสี่ หรือหลังจากได้รับสิทธิ์นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราต้องเติมเงินเข้า G Wallet ก่อนเริ่มใช้สิทธิ์ บางคนลืมไป บางคนลืมเติมเงินเข้าไปนะคะ คือจะบอกว่าอย่างนี้นะคะ คนละครึ่งนะคะ เราไม่ได้เงินจากรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปซื้ออะไรอย่างเช่น ไปซื้ออาหารไปซื้อเสื้อผ้านะคะ สมมติว่าเสื้อผ้าตัวละสามร้อย เงินเรานะคะที่อยู่ใน G Wallet ต้องถูกหัก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วรัฐเขาก็จะช่วยเราอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องโหลดเงินเข้า G Wallet ซึ่งถ้าเราเข้าไปในเป๋าตังในหมวด G Wallet นะคะ มันก็จะมีเมนูบอกว่าให้เติมเงิน ซึ่งพอเราเข้าไปในเติมเงิน เขาก็จะบอกว่าให้เราเติมเงินด้วยวิธีไหนค่ะ ซึ่งหากเราจะเติม G Wallet ผ่านแอปในโทรศัพท์นะคะ เราก็แค่ไปกดเมนูนะคะ บอกว่าอ้าวเราขอเลขรหัสนะคะ เพื่อเติมเงิน เขาก็จะให้เลขยาวๆเรามา แล้วเราก็กดคัดลอกค่ะ แล้วพอเรากดคัดลอกนี้นะคะ เราก็ไปที่หน้าธนาคารที่เรามีอยู่ในโทรศัพท์นะคะ เป็นแอปของธนาคารอะไรก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอาเลขที่เราคัดลอกนั่นแหละนะคะ ไปใช้ในการเติมเงินในหมวดโทรศัพท์นะคะ แค่นั้นเงินเราก็จะเข้า G Wallet แล้ว แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจในการเติมเงินนะ หรือว่ารู้สึกว่าเอามันทำยากนะคะ ก็บอก Mommy Tee News คอมเมนต์มาด้านล่าง ถ้ามีคนอยากรู้เดี๋ยว Mommy Tee News จะทำคลิปนี้ให้ฟังนะคะ ซึ่งนะคะเมื่อเราได้เติมเงินแล้วเราจะใช้จ่ายนะคะ สามารถใช้สิทธิ์กับร้านค้าถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะเสร็จสิ้นการชำระเงินวิธีลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามผ่านแอปเป๋าตังแล้วค่ะ แต่ถ้าใครไม่เคยทำก็อาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากหลายขั้นตอนนิดนึงนะ ต่อมาค่ะ การยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามผ่านเว็บไซต์ อันนี้คือสามารถยืนยันผ่านเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะ ก็คือเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นั่นแหละนะคะ ถ้าเราจะยืนยันตัวตนด้วยวิธีนี้เข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม แล้วกดปุ่มยืนยันสิทธิ์นะคะ โดยนางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะท่านก็ได้บอกเกี่ยวกับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามนะคะว่าการกดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังกรณีผู้ที่เคยได้สิทธิ์ในเฟสสองมาแล้วจะมีปุ่มให้กดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังและเว็บไซต์คนละครึ่งวันและเวลาเดียวกับปุ่มให้ลงทะเบียนใหม่เลยนะคะก็คือคนที่อยู่กลุ่มเก่าเนี่ยคุณอาจจะไม่ยืนยันในแอปก็ได้คุณอาจจะไปยืนยันนะคะในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ก็ได้แต่ไม่ใช่ไปลงทะเบียนใหม่นะคะแค่เข้าไปตรงที่ปุ่มยืนยันสิทธิ์แค่นั้นซึ่งการยืนยันสิทธิ์กลุ่มแอปเป๋าตังระบบจะรันเรียงลำดับการยืนยันสิทธิ์นะคะจนครบ สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์นะคะเมื่อครบก็จะปิดลงทะเบียนดังนั้นนะคะคนที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสองมาก่อนก็จะต้องไปกดยืนยันสิทธิ์ไม่ใช่การได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะคะนี่ก็คือการยืนยันสิทธิ์สำหรับคนละครึ่งเฟสสามที่จะถึงนี้นะคะทั้งรายเก่าและรายใหม่นะคะก็บอกแล้วนะคะว่าสามารถทำได้ทั้งในแอปเป๋าตังแล้วก็ที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจ ดอท คอม ด้วยค่ะถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ